งบประมาณ สองพัน กว่าล้านที่นำมาสร้างตึกนี้เนี่ยจริงๆแล้วใต้ตึกนั้นมันมีอะไรกันแน่ล่ะคะ ในขณะที่ตึกเก่าทั่วประเทศไทยเนี่ยยังไม่ถล่มเลย ดังนั้นท่านนายกคะรีบเร่งตรวจสอบและทำให้เห็นว่ารัฐบาลในชุดของคุณเนี่ยตั้งใจขึ้นมาทำงานเพื่อประชาชนคนไทยจากหัวใจจริงค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะให้ลงโทษนะคะ นอกจากแบล็คลิสต์แล้วจำคุกตลอดชีวิต และให้ออกมารับผิดชอบ ออกมาเปิดหน้าค่ะ เพราะว่ามีคนตายเท่ากับว่ามีคนทำค่ะ ฝากด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่พูดเก่ง ไม่ใช่แค่สัมภาษณ์เก่ง แต่รบกวนทำให้เห็นเป็นรูปธรรมด้วยค่ะ
ก่อนอื่นเอมขอให้ทุกคนร่วมไว้อาลัยแด่ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ และข้อต่อมาคือเอมต้องการให้ blacklist เช่นกันกับบริษัทที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด เพราะนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วกับประเทศของเราคือการสอดไส้สัมปทานนั่นเอง เอมรู้ว่ามันอาจจะเป็นคำตอบที่ดูไร้เดียงสา แต่เอมต้องการให้จำคุกตลอดชีวิตกับใครก็ตามที่เป็นต้นเหตุของการที่ทำให้ตึกถล่มนี้ เพราะว่าอิสรภาพของคุณที่ถูกพรากไปไม่อาจเทียบได้กับลมหายใจเดียวของบุคคลผู้เป็นที่รักในครอบครัว และที่สำคัญคือเราควรทำให้เป็นเยี่ยงอย่างไม่ให้ประเทศของเราเป็นตัวตลกในสายตาชาวโลกที่จะเข้ามาโกงกินประเทศของเราได้อีกค่ะ เอมอยากจะบอกว่าภาษีที่จะสร้างใหม่เอาไปตรวจสอบทำระบบแจ้งเตือนเพื่อคนไทยทุกคนด้วยค่ะ